สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้านโนน มื้อนี้ว่างพี่น้อง มาปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกข้าวโพดน้ำกันได้พี่น้องมื้อนี้ ครับมองบรรยากาศปลูกข้าวโพดน้ำกันพี่น้อง พอไว้ในกระถางแล้วพี่น้องเดี๋ยวมองบรรยากาศ กับเตี้ย หมกข้าวโพด ซุปเปอร์ บ่งามไปเลยตัวนี้ อันนี้ได้อาทิตย์กว่าพี่น้อง เดี๋ยว ปลูกน้ำกันพี่น้องอาว่างเวียกพี่น้อง ปลูกข้าวโพดไว้กินนะพี่น้อง ห่างกัน ประมาณสามสิบเซน นี่เจ้าของให้เพิ่นพี่น้อง น้อง ปลูกข้าวโพด ครับ ปลูกข้าวโพดได้กินมาครับลำใบกับไหงัวพี่น้อง ครับ ลม
อืม
ต่อนะ จับอันนี้ เห็นมือเจ็บอันนี้ พอละ
ก็บ่เห็นหน้า
บ่เห็นหน้ากูนี่ จับมือเอาดูบ่ปิด ท่าแล้วปะ
อืม
ว่างๆปลูกข้าวโพดพี่น้อง ปลูกข้าวโพด กับซุปเปอร์พันซุปเปอร์สวิต พันซุปเปอร์สวิต ไม่ได้กินหมาก ลำก็ยังยังไว้ให้งัวพี่น้อง โอเคปิด ปิดเลย
เอาจะถ่ายให้
ปิดเลยเถอะ ปิดไหม ตอนที่ห่างเลย ปิดแล้วบ่
อืม
โอเค กดปุ่มเก้าเนี่ย หมายเลขเท่าจะขยับเราก็ไปเอาเท่าไทย
บ่มีปุ่มเข้าจ้ะ
นี่ นี่มันซับหลุมพี่น้องจังนั้นไปยาย ยาย เพียมันมันนี่ บรรยากาศ ครับคลิปปลูกข้าวโพดก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง นะครับเอาบรรยากาศบรรยากาศ มาปลูกข้าวโพดไว้ ครับสำหรับคลิปปลูกข้าวโพดมื้อนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ว่างเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พี่น้อง มาปลูกข้าวโพด นะครับ ครับผู้ใดขอมาเมืองคลิปนี้ก็อยู่ดีแม่งอ้วนท้วนสมบูรณ์กินข้าวแซ่บนอนหลับ อย่าลืมติดตามช่องวรพลอีสานบ้านโนนต่อไปพี่น้องเอาบรรยากาศชีวิตชีวิต อยู่ทองไห้ทองหน้าน้ำบานนอกคอกหน้าห้องมอมไหเมืองนะครับแต่ละหม่องละที อาอยู่ดีแม่งสุขุสุขคนสวัสดีครับ เมื่อกับมีแต่ขีดตูมพี่น้อง